ปีนี้เรียกว่าเป็นปีทองของหนังสายลับอย่างแท้จริงนะครับ นี่ก็เรื่องที่ สาม ที่ สี่ ไปแล้ว แต่ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อกันนะครับ ไปคุยกันเลยครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง The Man from U N C L E ครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังสายลับอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเกี่ยวข้องกับยุค หกสิบ นะครับก็คือมีช่วงสงครามเย็นนั่นเอง อย่างที่เราคุ้นๆกันช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นจุดกำเนิดของหนังสไตล์สายลับเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเจมส์บอนด์ภาคแรกนะครับอย่าง ด็อกเตอร์โนเนี่ยก็ มีขึ้นในช่วงนั้น หนึ่งเก้าหกสอง เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้พูดง่ายๆก็คือน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณหนังเจมส์บอนด์ในยุคเก่าๆนั่นเอง คือเหมือนเอาหนังเก่ามาทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า อะไรประมาณนั้นน่ะสำหรับตัวพล็อตเรื่องของ The Man from U N C L E นะครับ ผมมองว่ามันคือหนังสายลับที่ซ้ำซากจำเจมาก คือตัวบทเนี่ยมันเหมือนกับหนังสายลับทุกเรื่องที่เราเคยดูมา พูดง่ายๆคือเหมือนกับว่ามีกลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มตัวโกงกลุ่มผู้ไม่หวังดีอยู่กลุ่มหนึ่งอะที่เหมือนกับว่าคิดค้นนวัตกรรมระเบิดอะไรได้พี่เลนที่มันจะแบบเป็นพิษเป็นภัยต่อโลกใบนี้อะไรเงี้ย ทีนี้ฝั่งรัสเซียกับฝั่งอเมริกาเนี่ยต่างฝ่ายก็เลยต่างส่ง spy มาเพื่อจะจัดการกับปัญหานี้นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าในหนังเรื่องนี้รัสเซียกับอเมริกาที่ปกติมันตีกันเนี่ยมันดันมาร่วมมือกันนั่นเอง แต่ว่ามันร่วมมือกันจริงหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันในหนังนะครับ เห็นไหมบทมันก็แค่นี้ครับ มันก็เหมือนกับหนังสายลับทุกเรื่องที่เราเคยดูมาเนาะภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกำกับโดยผู้กำกับกายริชชี่ครับ ถ้าเกิดใครเคยดู Sherlock Holmes และ Sherlock Holmes A Game of Shadows นะครับที่ออกมาเมื่อประมาณสักไม่รู้อะกี่ปี สี่ห้า ปี หก ปีที่แล้วอะนะ ก็จะเห็นว่าสไตล์ของผู้กำกับคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการตัดต่อการถ่ายภาพรวมถึงซาวด์แทร็กที่เรียกว่า คือผมมองว่ามันมันชัดอะว่าเป็นของกายริชชี่คือมันจะเป็นแบบแนวแนวแนวแต่แนวแต่แนวตึ้ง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 แบบจังหวะเร็วๆอย่างนั้นนะครับ คือถ้าเกิดใครเคยดูเชอร์ล็อกโฮมสองภาคนั้นก็จะรู้ว่าผมหมายถึงอะไร ถ้าเกิดใครไม่เคยดูก็ลองไปดูนะครับ แต่ว่าเนี่ยด้วยความที่มันเป็นหนังของกายริชชี่เพราะฉะนั้นหนังเรื่อง The Man from U N C L E มันก็เลยมีการตัดต่อมีการใส่ซาวด์แทร็กอะไรที่มันเป็นสไตล์แบบกายริชชี่จ๋าๆเลย ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสไตล์ของเขา เพียงแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าตัวสไตล์ของกายริชชี่เนี่ยมันเด่นกว่าตัวหนังครับ <laughs> คือเหมือนกับว่าตัวหนังเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องราวมีอะไรให้น่าสนใจขนาดนั้น เพียงแต่ว่าสไตล์ของกายริชชี่เนี่ยมันมาช่วยไว้ทำให้หนังดูน่าสนใจขึ้น ถ้าพูดถึงภาพรวมของหนังเนี่ยผมมองว่าตัวบทค่อนข้างหลวมนะครับ มีจุดที่เรียกว่าไม่ค่อย make sense อะไรเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่า การตัดต่อการทำนู่นทำนี่ออกมาแล้วเนี่ยมันสรุปแล้วทำให้เราดูพอสนุกพอเพลินๆไปกับตัวเรื่องได้ ก็เรียกว่าเป็นโชคดีแหละครับที่ได้กายริชชี่มากำกับหนังเรื่องนี้อ่ะนะมาพูดถึงในส่วนของการแสดงกันนะครับ นักแสดงในหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าก็โอเคแหละครับ แต่เพียงแต่ไม่ได้เด่นอะไรมากมาย เรามาเริ่มต้นจากเฮนรี่แควิลในบทนโปเลียนโซโลกันเลยครับ ที่เป็นสายลับ ซี ไอ เอ ของอเมริกา คือก็แปลกดีนะครับ เอานักแสดงอังกฤษมาเล่นเป็นคนอเมริกัน คือผมดูพากย์ไทยไงผมก็เลยไม่รู้ว่าสำเนียงที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครดูซาวด์แทร็กก็บอกผมในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ผมมองว่าเฮนรี่แควิลเนี่ยคือเหมือนหล่อครับ คือหล่ออย่างเดียวเสน่ห์ในการแสดงเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นมาก แต่ผมก็มองว่าเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Man of Steel เมื่อ สองพันสิบสาม เนี่ย ผมว่าตอนนี้เฮนรี่แควิลดูดีกว่าตอนนั้นเยอะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าผ่านนะครับ ต่อไป Armie Hammer ในบท เอ่ออียาคุยากินอะไรสักอย่างชื่ออ่านไม่ออกชื่อรัสเซีย ผมมองว่าคนนี้คล้ายๆจายคอร์ตนี่เลย คือเป็นคนที่เล่นค่อนข้างแข็งแล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการแสดงเท่าไหร่เลย แล้วก็มักจะได้งานโปรไฟล์ในหนังใหญ่ๆ บ่อยๆ ด้วย คืออย่าง Armie Hammer ก็เคยเล่นใน The Lone Ranger ที่เจ๊งสนั่นไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็เรียกว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังยังไม่ทำให้ผมรู้สึกดีกับคนนี้มากขึ้นนะ ก็ยังเหมือนเดิม ก็เรียกว่าเรื่อยๆอ่ะ ต่อไปอลิเซีย วิคันเดอร์ คนนี้เป็นคนที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลย เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ดูเกรียนแตกมาก คือถ้าเกิดใครเคยดู Ex Machina นะครับ หนังที่เพิ่งเข้ามาต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้สามารถแสดงบทที่เจ๋งๆได้ แล้วในหนังเรื่องนี้ผมมองว่าอลิเซียเนี่ยทำให้ตัวละคร จำชื่อไม่ได้ละ แต่ว่าทำให้ดูดีขึ้นอีกเยอะเลย แล้วก็ดูมีสีสันสำหรับนักแสดงดังๆ อย่างฮิวจ์แกรนท์และจาเรตแฮร์ริสก็ผมว่าก็ออกมาเป็นเหมือน cameo นิดๆนะ คือมันไม่ค่อยเด่นมาก แต่เรียกว่าก็ตามมาตรฐานนักแสดงดังๆแหละครับ คือก็ทำออกมาได้ดีตามบทที่ได้รับแหละครับ พูดถึงในส่วนของด้านเทคนิคนะครับ อันนี้ผมก็แตะๆไปบ้างแล้วนะ ตอนนี้ผมพูดถึงการกำกับของกายริชชี่ คือผมมองว่าการตัดต่อแล้วก็ซาวด์แทร็กอะไรในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างโดดเด่นเพียงแต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดมันอยู่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ได้ดูดีขนาดนี้ แต่อันเนี้ยพอมันมารวมกันทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ย มันทำให้กลายเป็นหนังของกายริชชี่ที่ดูสมบูรณ์แล้วก็ดูมีสไตล์อะครับ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันโดดเด่นเกินเนื้อหา ซึ่งตรงนี้ก็ผมก็มองว่าเป็นจุดด้อยอีกที่เรียกว่าปรับลดลงมานะ เพราะว่าทำให้ตัวหนังเนี่ยแทนที่จะเราจะสนใจกับตัวเนื้อเรื่องกลายเป็นว่าเราไปสนใจกับสไตล์การตัดต่ออะไรมากกว่า ซึ่งมันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นเนี่ยถูกไหมเพราะว่าจริงๆเราควรจะรู้สึกสนใจไปกับตัวเนื้อหาของเรื่องมากกว่า อันนี้ก็แค่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นต่างก็คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างนะ สรุปแล้วในภาพรวมนี่คือหนังสายลับสไตล์ หกสิบ ที่เรียกว่าก็ซ้ำซากจำเจแหละครับ คือตัวเนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากมาย ตัวนักแสดงก็เรียกว่าโอเคผ่านๆมันจะเด่นก็ตรงที่สไตล์การตัดต่อการถ่ายทำของกายริชชี่ที่เรียกว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็คงจะถูกใจไม่ใช่น้อย แต่ถ้าเกิดใครเคยดูเชอร์ล็อกโฮมสองภาคนั้นแล้วไม่ชอบ ผมก็มองว่าหนังเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้คุณไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้รอดูตั๋วถูกก็ได้ ไม่ถึงกับว่าต้องรีบไปดู คือจริงๆผมก็รีวิวช้าไปหน่อยนะ แต่ก็เอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องไปดูในโรงแล้วกัน คือมันไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้น แต่ก็เรียกว่าดูเพลินๆแล้วก็สนุกได้ ถ้าเกิดใครชอบหนังสไตล์สายลับก็ไปดูนะครับ ก็น่าจะยังสนุกได้อยู่เนาะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook และ Twitter ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย